ตั้งแต่มนุษยชาติทำกระเป๋ากล้องมาไม่เคยมีตัวนี้ครับ นี่คือตัวนี้เฮ้ย อยู่กับผมแล้วครับ นี่คือกระเป๋านะฮะ Peter McKinnon นะครับ collab กับ Nomatic นะครับ ต้องบอกก่อน Nomatic นี่นะเป็นแบรนด์จาก Salt Lake City Utah อเมริกานะฮะ collab กับ Peter McKinnon Peter McKinnon เป็นใครเป็นยูทูบเบอร์นะครับ จบมาทางสายฟิล์มทำหนัง เป็นสายถ่ายภาพนะครับทำ YouTube มีคนตามเยอะมากเลย ผมก็ติดตามเขาอยู่นะครับ สอนทิปต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการถ่ายรูปนะฮะ retouch ปรับสีนะฮะ ก็เป็นคนที่เท่คนหนึ่งเป็นเน็ตไอดอลชอบขนาดนะครับ ไปทำเล็บมาเลยวันนี้ เอาโลโก้ Peter McKinnon นะฮะ นี่คือขั้นตอนการทำเล็บวันนี้นะพัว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 ดู โอ้โห Nomatic นี่นะครับ กับ Peter McKinnon เคย collab กันครั้งหนึ่งปี 2019 นะ มีคนมา back โปรเจกต์นั้นประมาณ 2 ล้านเหรียญได้ 60 ล้านเลย แต่โปรเจกต์นี้นะครับ ก็มีคนมา back อยู่ถึง 52 ล้านบาทได้เลยนะ ผมคนหนึ่งแหละที่เป็นคน back จ่ายตังค์ไปเลยเมื่อหลายเดือนก่อนนะฮะ และตอนนี้ยังไม่ได้ครับ ยังไม่มีใครได้ของนะฮะที่เมืองไทย แต่เขาส่งให้ผมลองดูก่อนนะฮะ ของจริงๆของผมยังไม่มารีวิวให้ดูก่อนนะครับ เหตุผลหลักๆเลยที่ผมซื้ออันนี้นี่ฮะกะโหลกชอบกะโหลก เป็นคนที่ชอบกะโหลก โลโก้บริษัทผมก็เป็นกะโหลกนะนี่โลโก้ผมประมาณนี้ผู้ชายส่วนก็ชอบกะโหลกกัน แต่ไม่กะลานะฮะมันจะมีใบนี้ด้วยเป้ เป้นี่นะครับผมอยู่เมืองไทยเนี่ยการไลฟ์สไตล์ผมเนี่ยเป้ผมใช้น้อยจริงไปต่างประเทศไปญี่ปุ่นไปอังกฤษไปอะไรเงี้ยได้ใช้ไปยุโรปนะแต่เวลาไปใกล้ๆเนี่ยผมจะใช้พวกอย่างนี้พวกใบเล็กๆหน่อยนะครับข้อดีของเป้คืออะไรมันมี divider มันแบ่งได้แบบนี้เลย หลายอย่างมากเขาเรียกว่า flexibility การยืดหยุ่นในการแบ่งข้างใน ถ้าแบรนด์กระเป๋าอันไหนนะครับที่ทำเป้ออกมาแล้วตรงนี้ถอดไม่ได้นะ ผมว่าเป็นการดีไซน์ที่แย่มากสำหรับผมนะ มันต้องถอดได้นี่นะฮะไม่ชอบก็ถอดทิ้งนี่เลย ถอดออกได้ทั้งสองข้างเลย ข้างในก็เป็นหัวกะโหลกแบบนี้โอ้โห เจ๋งว่ะดูดิมันดีไซน์เหมือนไม่มีอะไรตรงนี้ใส่กระเป๋าเดินทางครับกันน้ำไม่ต้องพูดถึงกันอยู่แล้วยังไงก็กันนะครับ มันมี Top Access ครับกล้องใส่ข้างบนก็ได้ดูนี่ใส่กล้องข้างบนพัว เปิดข้างในมุมนี้ปุ๊บผมก็สามารถที่จะ นี่ access กล้องผม นี่ฮะตะกี้ที่ใส่จากข้างนอก หรือจะใส่แบบนี้ก็ได้ Line up อันนี้นะฮะเขาเรียกว่า everyday camera bag นะครับ ซึ่งนี่ก็ตอบโจทย์นะสำหรับใครที่ชอบพกเป้นะครับ คือช่องนี้ก็คือโคตรที่จะแบบใส่ของได้เยอะมาก ชอบตรงนี้นะ เป็นเอกลักษณ์ พวกนี้ถอดได้หมดทำกระเป๋าโล่งๆ นี่เป็น cube คุณสามารถซื้อสั่งได้ในออนไลน์นะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ดูสิ ดีไซน์น่ารักเห็นไหม นี่เป็นหนึ่งในแบบประมาณ 6-7 แบบนะ คุณสามารถ customize ได้แบบนี้เลย อยากให้ใส่กล้องมุมไหนอ่ะ เอาดิ ได้หมด pad ที่กันเนี่ยมันมีโลโก้กะโหลกหมด เขาก็คุยกันนะว่า เฮ้ย Peter McKinnon อยากได้กระเป๋าเป็นยังไง กระเป๋าในฝันของคุณเป็นยังไง คนที่เขาถ่ายรูปมาต้องพกโดรนพกขาตั้งกล้อง เขาก็จะดีไซน์กัน แล้วเขาก็จะบอกสิ่งที่เขาชอบไม่ชอบ Peter McKinnon บอกเลยนะเขาเกลียด side pocket มาก pocket ข้างๆนะฮะ กระเป๋าข้างๆเนี่ยเขาเลยตัดออก แต่ถ้าเกิดต้องการขึ้นมา มันเป็น magnetic ครับ เป็นแม่เหล็กหัว โชะ ไม่ชอบปุ๊บปิด กลืนลำโพงเข้าไปทั้งอันหายไปหมดเลย เห็นไหมพัวแล้วมีแม่เหล็กทับอีกทีหนึ่งแน่นมาก พวกช่องพวกนี้นะก็มีออกแบบให้เป็นตัวรัดสายเกี่ยวสมมติขาตั้งกล้องสูงนะมีสายเกี่ยวอะไรตรงนี้ได้ โคตรเยี่ยมต่ำซับมากอันเนี้ยโคตรชอบใส่โน้ตบุ๊กได้ในนี้นะฮะ iPad โน้ตบุ๊กพวกซิปเขามีโลโก้ Nomatic เนี่ยนะโลโก้ของเขากับกระโหลกอยู่ ไม่เทอะทะนะฮะผมรู้สึกว่าเป้มใหญ่มากแต่เวลาก็ art design ออกแบบมาดีๆอ่ะ มันจะดูไม่เทอะทะเห็นไหมดูใหญ่แต่ไม่เทอะทะนั่นมันสโลแกนชีวิตผมใหญ่แต่ไม่เทอะทะ ดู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  ไอตัวเนี้ย10,000 กว่าบาทแพงและไม่แพง ถ้าคุณมองหาอะไรที่แบบว่าใส่กล้องเฉยๆอะแต่ถ้าคุณต้องการอะไรที่มันแบบเฮ้ยเท่มีสไตล์มีฟังก์ชัน แล้วก็รู้สึกแบบรู้จัก Peter McKinnon ด้วยนะ ผมถือว่ามันเป็นแบรนด์เนม ตัวนี้ก็5-6 พันนี่นะ ที่ผมรอคอย ตัวนี้แหละที่ผมแบบรู้สึกว่าได้ใช้จริงๆ หล่อชิบหาย นี่มีโลโก้ Peter McKinnon นี่นะ ผมมีกระเป๋าของค่ายอื่นนะ Peak Design หรืออะไรพวกนี้มีเยอะมากเลย หมดเงินไปเยอะมาก แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมรู้สึกมันมี identity ที่สุด มันมีความเป็นตัวของผมเองที่สุด ไม่ได้ตัวเราตัว Peter McKinnon ตั้งแต่มนุษยชาติทำกระเป๋ากล้องมาไม่เคยมีตัวนี้ครับ นี่คือตัวนี้ นี่ครับสลิง ทำไมคิดไม่ออกวะทำไมต้องคิดกันเพิ่งออกนะหนึ่งสองสามหยิบกล้องมา มือนี้จับสลิง เกี่ยวเลยฮะแค่นี้ ถ่ายเสร็จปุ๊บ เก็บสลิงแค่นี้พัว แล้วค่อยรูดซิปเอา โคตรง่ายบางคนคิดว่าไอ้ตัวเกี่ยวแม่งกิ๊กก๊อกว่ามันกิมมิกเดี๋ยวโดนนะลมพัดก็หลุดไอ้มา แข็งแรงมาก ใส่กล้องให้ดูอันหนึ่งนะครับ เกี่ยวไว้อย่างงี้ครับ นี่นะไอ้โหมดเนี้ยมันจะแข็งแรงแค่ไหนเรามา test ดู โอ้ยเชี่ยวปัดชิบหาย จะเกี่ยวให้ดีนะครับ มันจะมีตัวหนังๆตัวเนี้ยมันต้องเข้าล็อก ถ้าคุณเข้าล็อกตรงนี้เมื่อไหร่นะฮะ มันจะหนึบมาก นี่ยังไม่ได้รูดซิปนะ นี่ผมยังไม่ได้รูดซิปนะ โยนโยน ให้มันหลุดสิวะ มึงจะหลุดไม่หลุดวะ ความหัวนะเขย่าด้วยนะนี่เลนออกมาเลยเนี่ย โอ้โห มันหลุดยากจริง มันไม่ใช่แค่กิมมิคทุกอย่างทุกของทุก product มันจะมีอันหนึงฮะ มันมีฟีเจอร์หนึ่งที่ทำให้เราแบบ ว้าวนี่เวลาเปิดมานะดูสิ Roomy
Would you like a snack?
โอ้ space ค่อนข้างเยอะเลยในการใส่ของนะครับ ช่องนี้ก็ใส่ของได้ครับ ช่องหลังนี้ นิ่มนะฮะ นี่คือตัวนิ่มๆนะ และตัวจูกระโหลกเนี่ย มันก็นิ่มนะ มันดีไซน์แบบไม่ใช่แค่สวยไง มันต้องมีฟังก์ชันนิดนึง form follow function เสมอ ตัวนี้ก็ถือว่าประมาณ 5-6 พันบาท โอเคนะ โหดแต่รับได้ ชอบที่มีกระโหลกนี่แหละ นิ่ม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  วันนี้พกไปข้างนอกทั้งวันนะครับ ไปทำเล็บเนี่ยนะ โหยอย่างดีอะ ชอบตัวนี้จริงๆฮะมันประหยัดเวลาจริงนะ ใครไม่ถ่ายรูปไม่รู้นะ แล้วก็คงมีหลายคนที่บอกว่าเออผมรูดซิปไปนะครับพี่ เมื่อคนแคนาดากับคนอเมริกาทำงานร่วมกัน ของดีๆก็จะเกิดขึ้น ดีไซน์นะ ของสองตัวนี้นะ รวมถึง pouch ด้วยนะ ผมให้ 8.5 เต็ม 10 ฟังก์ชันในการใช้ 9 ฟีเจอร์ไอ้สลิงเข้ามาเนี่ย ผมให้ 9.5 ราคาผมให้ 7.5 แอบโหด Material 9 ความเป็น personality ใช้แล้วมันแบบแม่งเป็นตัวตนว่ะ เอาไปเต็ม 10เลยดีกว่า ชอบการใช้อะไรก็ตามที่มันรู้สึกว่าเนี่ยตัวเรา ถ้ายังไม่ได้ subscribe นะ sub ให้หน่อยแล้วกันนะครับพี่ เดี๋ยวถาม peter mckinnon ให้นะครับ ว่าถ้าอยากได้จะมีของเหลือหรือเปล่านะฮะ ลองคลิกลิงก์ข้างล่างดูนะครับ
กล้องดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ FISO Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู